ในตัวของอะตอมซึ่งว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่แสดงความเป็นธาตุชนิดต่างๆในตารางธาตุซึ่งมี100กว่าธาตุแล้วเนี่ยมันยังแยกออกไปได้อีกว่าอะตอมเนี่ยแยกออกไปได้3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่อยู่ตรงกลางคล้ายๆเป็นนิวเคลียสเป็นแกนกลางเนี่ย ประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอน โปรตอนกับนิวตรอนจะหนักเท่ากันโปรตอน1ตัวกับนิวตรอน1ตัวหนักเท่ากันรวมกันเป็น แกนกลางหรือเป็นนิวเคลียสของอะตอมแล้วเป็นตัวที่จะแสดงน้ำหนักของอะตอมด้วย นะแล้วก็จะมีอิเล็กตรอนซึ่งมีขนาดเล็กมากนะเล็กกว่านิวตรอนหรือเล็กกว่าโปรตอนถึง1ใน 1,800 กว่านะครับ 1,800 กว่าถ้าจะเทียบโปรตอนกับนิวตรอนซึ่งเป็นแกนกลางเป็นนิวเคลียสเทียบกับตัวเราเนี่ยเจ้าตัวอิเล็กตรอนก็เหมือนกับน้ำหนักของเส้นผมเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาคิดน้ำหนักของอะตอมเนี่ยเขาก็เลยคิดแต่น้ำหนักของโปรตอนกับนิวตรอนเท่านั้นโดยทั่วไปโปรตอนกับนิวตรอนก็จะมีขนาดเท่ากันถ้ามีอย่างละหนึ่งก็จะมีอะตอมนั้นก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ2หน่วยอะตอมหรือ AMU นะฮะถ้ามีอย่างละ2น้ำหนักของอะตอมนั้นก็จะเป็น4คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยอะตอมก็จะมีโปรตอน นิวตรอนอิเล็กตรอนเท่าๆกัน นิวตรอนเนี่ยมีความเป็นกลางนะไม่มีขั้วแต่โปรตอนเป็นบวกอิเล็กตรอนเป็นลบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้โปรตอนสามารถดึงอิเล็กตรอนให้โคจรรอบๆอะตอมได้แล้วก็อะตอมเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนที่จะจัดเรียงกันเป็นชั้นชั้นชั้นมีเป็นวงเหมือนลู่วิ่งนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นนิวเคลียสแล้วก็มีลู่1ลู่2ลู่3แต่ละลู่ในสุดเนี่ยจะ มีอิเล็กตรอนวิ่งได้แค่2ตัว แล้วก็ลู่นอกสุดมีอิเล็กตรอนวิ่งได้แค่8ตัว ตัวอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดจะแสดงคุณสมบัติของมันถ้ามันมีตัววงนอก เหมือนกันมันจะเป็นธาตุที่ลักษณะหรือมีคุณสมบัติคล้ายๆกันเขาจะจัดอยู่ในหมู่ในตารางธาตุอันเดียวกัน